สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอะไร ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยค่ะพี่น้องจะมาบอกตัวเลขนำโชคของแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อวานมีใครเอาตัวเลขนำโชคไปใช้หรือเปล่านะคะเนาะ ตัวเลขนำโชคของเราวันนี้นะคะ ตัวเลขนำโชคของเรานะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่20วันนี้วันที่28พฤษภาคมพ.ศ. 2563นะคะพี่น้องเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ตัวเลขนำโชคนะคะ มันเข้าไปเลข2เลข6เลข4เลข1แล้วก็ตัวเจาะเข้าไป64กับ16นะคะ64เข้าไปของ VIP แล้วก็1661เข้าของฮานอยปกตินะคะ ตัวเจาะเข้า2คู่ค่ะ ตัวเลขนำโชคของเรามี5ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชค5ตัวแล้วก็6คู่เด่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขประจำวันของแต่ละวันนะคะ สามารถนำไปจับคู่วิ่งลูด จับ2ตัว3ตัวบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะพี่น้องวันนี้วันที่28เด้อเนาะ วันนี้นะคะ เป็นเดี๋ยวจะบอกหวยลาวด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอกหวยลาวก่อนแล้วกัน หวยลาวเราทำมา2งวดพี่น้อง เข้ามา2งวดนะคะ เข้ามา2งวดวันนี้เป็นงวดที่3นะคะ วันนี้เป็นงวดที่3เด้อ งวดแรกเราให้ไป57มันออก75งวดแรกนะ แล้วก็งวดที่2วิ่งรูด5เนาะ งวดที่2นะคะ งวดที่2เราให้ไป51มันก็เข้าไป51นะคะ วิ่งรูด5เข้าไป51ค่ะพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ งวดที่3ของหวยลาวเนาะหวยลาวในวันที่28อันนี้เราเฮ็ดตั้งแต่วันที่27นะคะสำหรับใครที่ดูในไลฟ์สดหรือว่าดูในคลิปของช่องเจ๊ตังคนภูไทยก็จะเห็นเด้อพี่น้อง ต่อไปจะบอกแฟนคลับว่าจะเอาหวยลาวลงช่องนี้แหละ เอาลงตลอดเด้อ <coughs> นะคะ ก็สำหรับตัวเลขที่ได้มานะคะ ตัวเลขของเราที่ได้มานะคะ มันจะมีตัวเลขของลาว ก็ให้ไปทั้ง6คู่นะพี่น้องจดด้วยนะคะ จดด้วยตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ20 23 24 60 62 63 20 23 24 60 62 63นะคะ ก็มีทั้งหมด6คู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวกันก็จะมีอยู่2คู่นะคะ25แล้วก็65นะคะ วิ่งรูด6รอง2วิ่งรูด6รอง2 3ตัวก็จะมี250 250นะคะ263 263และ2 624ตัวสุดท้าย624นะคะ624พี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะตัวเลขมีที่มาที่ไปนะคะเป็นสูตรคิดคำนวณนะคะ พี่น้องก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ตัวเลขที่ได้มากอะ งวดนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันในวันนี้นะคะ <coughs> เดี๋ยวจะบอกตัวเลขนำโชคอีก5ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขนำโชค5ตัวของหวยลาวนะคะสามารถเอาไปวิ่งรูดจับคู่ได้นะคะสำหรับใครที่ ชอบนะคะ ก็จะมี50623สำหรับตัวเลขนำโชคของลาวเด้อ เฉพาะของลาวนะคะ50623นะคะวิ่งลูดจับคู่บนล่างไปกลับหรือว่าพี่น้องก็เลือกเอาเฉพาะตัวก็ได้แล้วแต่นะคะ ไม่รับประกันความเสี่ยงนะคะ ถ้าเป็นอย่างพี่น้องตื่นมาแล้วคันหน้าคันตาเป็นไรเนี่ย สงสัยน้ำไม่ดีเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ตัวเลขนำโชคนะคะตัวเลขนำโชคนะคะสามารถใช้ได้กับทุกนอยนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกนอยนะคะก็จะมีเลข7เลข3เลข6เลข9และเลข2นะจ๊ะ อ้าว ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง <laughs> ผิดวัน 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 ขอโทษ ขออภัยนะคะ ขอแก้ตัวใหม่ ขอแก้ตัวใหม่นะคะ เมื่อกี้มันเป็นอีกหน้าหนึ่งที่ไปทำลาว ทีนี้เราขอเปิดมาอีกสองหน้าเป็นวันที่ 28 นะคะ หวยลาวที่บอกไปเมื่อกี้นี้จะออกในวันที่ 28 เด้อพี่น้องเด้อ คันตามเนื้อตามตัวพี่น้อง สงสัยภูมิแพ้ คันยิกยักยิกยักทั้งตัว หวยลาวที่บอกไปเมื่อกี้จะออกวันที่ 28 นะคะ วันนี้ตัวเลขนำโชคนะคะ ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไท ตัวเลขนำโชคมี 5 ตัวนะคะ มีเลข 8 เลข 7 เลข 1 เลข 6 และเลข 5 นะคะ ตัวเลขนำโชคมี 8 7 1 6 5 8 7 1 6 5 ตัวเลขนำโชคสามารถใช้ได้กับทุกนอย นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP หรือว่าทุกหวยนะคะ ดาวโจนส์ หุ้นลาว อะไรต่างๆ ได้ทุกอย่างนะคะ สามารถนำไปวิ่งรูดจับคู่นะคะ สองตัว สามตัว บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็หกคู่เด่นนะคะ หกคู่เด่น 8 5 8 7 7 7 1 3 2 8 และ 53 นะคะ 8 5 8 7 7 7 1 3 2 8 และ 53 นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขนำโชคและหกคู่เด่นนะคะ ประจำวันที่ เฉพาะวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเลือกเท่านั้นนะคะพี่น้อง พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่รับประกันความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขนำโชคเมื่อวานนี้เข้าทุกหน่วยเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะเดี๋ยวจะมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะเนาะ ฝากแฟนคลับทุกท่านนะคะ ช่วยติดตามนะคะ ทั้งสี่ช่องทางด้วยนะคะ ก็เจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังบิวตี้ แล้วก็สุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่านะคะ ใครที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคลาภนะคะ แอดก็ได้ปักเหมือนฝนตกเลย ใครที่ไม่มีที่เสี่ยงโชคลาภนะคะ ก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ที่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยแล้วก็เพจเจ๊ตังคนภูไทยเข้าไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากเสี่ยงโชคลาภก็คลิกเข้าไปนะคะ แอดไลน์เข้าไปนะคะ ทักหาเจ้าของเขาเลยเด้อ ส่วนแอดไม่ได้ซื้อนะคะ พี่น้องแอดไม่ได้ซื้อไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ก็เป็นแนวทางเลือกเผื่อใครอยากจะเสี่ยงโชคลาภนะคะ ตัวแอดเองก็คือเฮ็ดตัวเลขให้แฟนคลับเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันเฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ใครไม่ชอบก็ให้ผ่านไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขูสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ